สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลี้ยวรถดำเกือบหล่อครับ วันนี้พามาชมรถ มุกน้อยดัมซิ่งครับ นะครับ ชุดก่อนหรือว่างวดก่อนป้ายก็มาถึงก่อนแล้วครับ มุกน้อยดัมซิ่งนะครับภาพป้ายวิวสวยงามมากครับ นะครับ แต่ก่อนนี่สติกเกอร์เยอะมากครับ ตอนนี้ก็แกะสติกเกอร์ออกแล้วนะครับจะได้ดูโล่งๆนะครับ จัดทรงจะได้สวยงามนะครับ ตอนนี้ราวหน้าผาก ราวไฟนะครับมาแล้วนะครับ ก็ FC น่าจะรอคอยมานานครับ รอราวไฟหรือว่ามุกน้อยก็รอราวไฟมาแล้ว ต่อไปก็เหลือกันชนกันชนยังมาไม่ถึง น่าจะเป็นกันชนย้ำหมุดครับ กันชนย้ำหมุดเหมือน เจ้าขุนทอง นะครับ ราวไฟ5ชั้น เนาะ ก็จะเป็น สิ่งไฮเทคระบบไฟ5ชั้นคันแรกของอูนะครับ อาจจะเป็นงานเนียนๆไปเลย นะครับ
คนนะคน แต่ขมุกอย่างเธอ
แก้ว ทีเด็ดเสียพีทโอ้ คันนี้ ชุดแต่งนอกมาเยอะนะครับ ก็ จะทำท้ายใหม่ ทำสีท้ายใหม่นะครับลายใหม่แล้วก็ทำสีหลังจงอางใหม่ นะครับ จัดทรงใหม่ นะครับ ภายในครับภายใน นี่ เดี๋ยวพาไปชมราวไฟกันนะครับ ราวไฟมาถึงตอนเช้าครับ เช้ามืดเลย นี่ครับมาถึงเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ตัวไหน มีอยู่สามคัน นะครับ แต่ของหมวกน้อยน่าจะเป็นตัวแคบกว่านะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะ ทรงดูเหมือนแคบๆ ขนาดผัก มาถึงแต่เช้าเลยนะครับ ส่วนคันนี้ก็ลูกค้าอุบลครับ เก็บสีแล้ว ต่อไปก็เสริมโหลใส่ราวไฟ ใส่บังฝุ่นนะครับ ส่วนคันนี้ก็ของเสี่ยเอ็ม นะครับ อยู่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผม GO7E แปลงหน้าครับ แปลงลูมิเนเตอร์นะครับ คันนี้ก็น่าจะได้เลิกมารับพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ ชุดแปลงหน้านะครับช่วงนี้กำลังฮิตครับผมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับผมสำหรับ FC มุกน้อยนะครับ ก็รอติดตามชมทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ